อยู่ผมในรายการ CRK Channel นะครับผมวันนี้ผมสอนทำ ควบคุมการควบคุมเวลานั่นเองเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย วางบล็อกนี้ วาง redstone torch จากนั้นก็ให้คุณ วางนี่ redstone limiter แบบนี้ คนละด้าน จากนั้นก็ให้คุณวาง ลิฟต์ วะกดอย่างนี้ จากนั้นก็กดงี้งี้งี้ กดเปิด อย่างนี้ แล้วกดมางี้งี้ แล้ววาง command block จากนั้นก็ให้คุณพิมพ์คำสั่งว่า ทับ time time at 5000 1 2 3ปึ๊บ
เจ๊ถังใช้ไหมลูกไม่ใช้ไหมก็
ปึ๊บ แค่นั้นนะครับผม
ไม่ใช้ใช่ไหม
นี่
เดี๋ยวเอา
แป๊บแป๊บยังไม่เสร็จ
ทิ้งไป เกะกะบ้าน
นี่เราสามารถคุมเวลาได้ ดู โคตรเทพ สมมติเราจะตอนกลางวันใช่ไหมมืดมืดมืดปุ๊บหยุด อุ้ยตัวนี้ไม่มันว่ะต้องเป็นตอนคืนปั๊บปุ๊บ เนาะตอนคืนแล้วเรามาเป็นตอนเช้า นึบอ่ะ ตอนกลางวันครับผมตอนเช้าหาดิ ตอนเช้านี่ครับผม พอติเกอร์กำลังเริ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะ โอเคครับเป็นไงครับสำหรับคลิปนี้ ใครชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ